และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Shinkai Premium Sushi ครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นของผมเองครับ ทางร้านก็จะมีเมนู signature นะครับเป็นปลาดิบรวม 8 อย่างครับทางร้านก็จะใช้ปลาดิบที่มีคุณภาพและก็สดสะอาดเกรดพรีเมียมครับ ส่วนเมนูที่ขายดียอดฮิตประจำร้านนะครับผมเลือกมา 2 เมนูนะครับจะมีวากิว tataki ครับก็จะใช้วากิวเกรดพรีเมียมแล้วก็เอามาย่างขอบ burn เพื่อให้มีกลิ่นหอมของเนื้อครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นชินไค salad เป็น salad ที่ทางร้านเนี่ย create เมนูขึ้นมานะครับสามารถทานได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่สามารถทานได้หมดครับ และในสถานการณ์โควิด -19 นะครับทางร้านก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับดูแลเรื่องความสะอาดและก็ความปลอดภัยให้กับลูกค้าอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างครบถ้วนรวมถึงเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับไม่ว่าในบริเวณร้านในครัวนะครับรวมถึงความสะอาดบนโต๊ะอาหารนะครับทางร้านเคร่งครัดเป็นพิเศษครับและก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามารับบริการนะครับทางร้านก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิและตอนนี้นะครับสุดพิเศษนะครับหน้าร้านชินไคนะครับก็จะมีเครื่องจ่ายโฟมอัตโนมัติซึ่งปราศจากแอลกอฮอล์และมีกลิ่นหอมรับรองว่าลูกค้าไม่แพ้แน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากชินไคพรีเมียม sushi ทั้ง2สาขานะครับที่นี่ก็จะอยู่ที่โครงการ The Express Avenue นะครับกาญจนาบางแคอีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์จุดสังเกตนะครับตรงข้าม The Circle อยู่ในโครงการ J Arena ครับ